มาสวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชาววิถีไทยคนไกลบ้าน ชาแนล นะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเด้อ มา อันนี้ก็ช่วงที่เรา บรรยากาศตอนเบรกยามเบรกเนาะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูเอ่อตอนเบรก ว่าเขาทำอะไรกัน หลังจากที่เราได้ ทำงานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็จะเป็นช่วงเบรกยี่สิบนาทีครับเพื่อนๆมาเบรกมาแล้วก็นี่แหละหาอะไรมากินกันในตอนเวลาพักเบรก นู่น นู่น นั่นพี่ลินครับพี่ใหญ่เขาอือหือกำลังอร่อยเลยครับเนี่ย อือหือไม่รู้ว่ากินอะไรนะครับเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นไอ้ ขนมหวานครับ อืม เอาละกูแล้วบับอือหือ คำใหญ่คำโตจริงๆครับ ปึ๊บปึ๊บเอาละเอาละอือหือเกี่ยวอือ อ่ะดูที โอเคไงทำไงครับอ๊บวับอือหือคำใหญ่จริงๆครับอืม ก็มีกินส้มกันด้วยกินส้มไอ้แอปเปิลครับแอปเปิลดิบ อืมพี่ลินครับโกยใหญ่เลยครับไม่พอ เอาเซียนบังโอ้ไม่พอทำไงครับบับอือหือเข้าไปแล้วครับ คำใหญ่คำโตจริง อือหือครับเดี๋ยว พอไหมพอไหม ดูก่อนครับ พอไหมจะเอาอะไรอีกครับนี่โอ้ย โอ้ยไทยบังแล้วอือหือไทยก็เอาด้วยกันครับอือหือ คำใหญ่คำโตครับหิวครับอือหือจนตอนนี้ช่วงบ่ายแล้วครับ มา เอาเจอปั๊บอืม นะครับ เพื่อนๆนี่แหละ ความหิวไม่ปราณีใครครับ น่าจะเป็นขนมหวานนะพี่ลินคอดใหญ่เลยครับคอดละ เริ่มหมดแล้วครับนี่ บับอืมไทยก็เอาใหญ่เลยครับ พอเอวาครับ อืม หนาอร่อยไหมครับเพื่อนๆนี่ครับเวลาเบรกยี่สิบนาทีก็ประวะเอาครับ อืม ห่อห่อขนมห่อกับข้าวมากินกันนี่แหละครับ โอ้คนไทยก็แอบกลืนน้ำลายไปเลยครับเพื่อนๆสุดยอด <laughs> เอาเขารู้แล้วครับเนี่ย เออเจอปั๊บ คำใหญ่คำโตไม่รู้ว่ากินอะไรครับเนี่ย เสียนก็หันหลังให้เนี่ย โอ้ละเอาละตะล่อมละโอ้โหปุ๊บอืมเสียน เสียนโชบเอแผงหลังแล้วครับอืมนี่นี่ สุดยอดเลยครับอืมหลัง เนี่ยยิ้มหน่อยครับเนี่ยยิ้ม
เอาครับว่าไงครับ
โอ้ย
อากาศมันร้อนครับ
โอ้อากาศร้อนครับ
ร้อนกายครับร้อนใจด้วยครับใจร้อนด้วยครับ
ทำไมถึงร้อนใจเหรอ
อยากมีเมียเพิ่มอีกคนหนึ่งครับ
อืม
ร้อนใจขอเมียขอไม่ได้
เออ
ขอได้ทุกอย่างยกเว้นเมีย
อ่าคำถามเสี่ยงขายเอยเสี่ยงตายนะกล้า กล้าถามเมียไหม
ครับ
เอาอยากอยากมีขอเมียที่ว่าอยากมีเมียมากถ้าเมียน้อยนะให้เลือกเอาว่าเมียจะให้ผัวเอา ไอ้เมียไหน
อังโยอังโยอังโย
อ้าว กล้าถามไหมว่า เมียเมีย อยากได้
ระหว่างไอ้จะมีเมียมากหรือจะมีเมียน้อย
อืม
เมียว่าไง
ขอสักอย่าง
เอา เมียเขาบอกไข่นิ้วโป้ครับ
<laughs> ระวังหายเด้อเย็นนี่
หายไม่กลัวครับ
โอ้อันนั้นหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วโอ้ปิดฝาแล้วไม่ได้บรรยายเลยอือหือ
ปังปังครับปังครับ
ปึ๊บ หมดแล้ว โอ้ยมัวแต่พูดเรื่องเมียครับเมียเมียมากเมียน้อย นู่นมาอีกแล้วครับนี่ ต่อเสียมาเลยครับร้อนครับอากาศร้อน บึ๊บ อ่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายไกลๆดีกว่าครับ เดี๋ยวขอไปถ่ายไกลๆดีกว่าครับ ไปเลยครับเนี่ย กำลังกินแอปเปิลกันครับเนี่ย
เนี่ยมาถ่ายถุงใหญ่เนี่ย
อืม
ซื้อสักพักก็กินได้บ้างอ้วน
อ่ะ อือหือพี่ใหญ่ครับไหน
แมลงวัน
น่าอร่อยเนาะ
มาครับมาเบิ่ง
แอปเปิ้ล กรอบกรอบครับ
โอ้เนี่ยคนไทยก็คือน้ำลายเลยครับ
เหมือนมะม่วงเลย
เขาจะให้กินก่อนไหมเนี่ย
ผักม่วงเลยครับ
จะพาให้
อันนี้ก็ได้นี่เนาะ บ๊อบ
คนไทยก็กินไป
โอ้ยคือน้ำลายไป บ๊อบ
ถ้ามีปลาร้านะ
ต้องนั่งดู
โอ้นี่
จะเป็นปลา
เรียกน้ำลายเลยครับอือหือเป็นไงครับ เอาแล้วพี่ดินทำไงก็โกยแล้วโกยแล้วเอาโกยแล้ว อ้าวมีไอก่อนครับกระแอมก่อนเอา
ผมเป็นปอบ
เอาอือหือบ๊อบอือเข้าไปนู่นตุ้ยเอา
อุ้ย
อือหือน้ำพริกบู
น้ำลายแตก
บ๊อบอือหือครับนี่
เด็กกินได้ไหมเนี่ย
แซ่บแซ่บครับ คือเขากินมะม่วงไอ้ สมบ้านเฮานี่แหละ
โอ้ยโกอยู่ไหนเนาะโกนี่เนาะ
ก็นอน
อือหือ
เอาอีกแล้ว
เอาละ
มาม่าอีกแล้ว
ทำไงดีเอา
แสบท้องเลย
เอาทำไงดีเอามีด
ต้องคำยังไงดิ
เดี๋ยว
ลองลองเอาแล้วพี่เมากินค่ะเนี่ย
โอ้ยพี่โอ้ยพี่เอาไม่เอาได้ดู
ได้ เอาคำไม่เปรี้ยว ลองดูเร็วๆโชว์โชว์
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
เอาโชว์
กินไม่ได้
แล้วก็บอกให้เขาเอามาให้กิน
อืมจะเอามาถ่าย
โอ้
เฮ้ยแกน่ะลองชิมดู มันไม่เปรี้ยว
แต่ว่า
ไม่งั้นเขาจะหลอกได้เด้
เผ็ดมาก
เผ็ดบะพริกอันนี้ยังเผ็ด
อืมดูพี่ดินนะ ปิดเลย พี่ลิ้นเนี่ยปิดเลยดูเนี่ยถ่ายแล้วโอ้ยถ่าย
อีกะพอขนาด
หมอกะ เอาชิมเลยมัน
เจ้าของคลิปกับกิน
เออใช่ต้องกินดูว่ามันจะรู้แล้วจะได้บอกเขาถูกว่าเป็นแบบไหน
กินอยู่แต่ว่า มันเปรี้ยวกินไม่ได้
มันไม่เปรี้ยว
มันต้องมีปลาร้าตอน
พี่พี่กิน
ปลาร้าตอนพวกปลาซิว
พ่อใหญ่เอาฝาดให้พี่พี่เมาสักชิ้นน้อย
ปลาซิวปลากระดี
ชิ้นน้อยๆพอเออบาง
โอ้ยนะอดใจไม่ไหวมาก
ๆเอาแล้วครับ
ลองที่เอา
เอาพอแล้วครับ
ลองชิมกันเดินนี่เดินนี่ นี่เอาแค่นี้พอ
น่ะไม่เปรี้ยว
ก็พอได้อยู่
น่ะเอาจุ่ม
ไปเข้าน้ำ
จิ้ม
อืมอืมอืม
อืม
อืม
น่ะ
อืมไปทำน้ำจิ้ม
ตายเลยไหม
ต้องคำยังไงไปซีอีกเลยครับเด้อ
น้ำจิ้ม
จังได้จวดครับจวด บนละอีก
ลงคำ
เอาจวดนะครับจวด
โอ้ยแมลงวัน
<laughs>
น่ะติดใจติดใจ
เอาอย่างนี้เลย
เออเอา
เอาลองเด้อเอาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเด้อเอาเด้อ
ได้มาเมา
ไม่รู้เหมือนกันแหละ
เอาเอาไปหน่อยเอา
เอา
เอา โอ้
ไม่ได้
โกกินได้อ่ะ
อืม
กินได้อ่ะ
ได้ไหม
ถ้าไอ้โก้มากินอ่ะมันจะกินอ่ะ
นี่
ลูกเล็ก
ไอ้โก้น่ะมันสับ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 เลยเมามันสับปังปังปังแล้วมันกระจุ่ม
ต้องย้ำว่ะครับ คือก่อนจะ
มันมันสับสับสับแล้วมันก็คุย หรือเฮ็ดคือไทยน่ะแล้วมันกระจุ่มลง
อ๋อ
เดี๋ยวเราพญายอ้วนดีละ สับสูตรมันให้ละเอียด
กูน้ำลายแตก แบบน้ำตาแตก
พอแล้ว
เดี๋ยวพูด
พอแล้ว
ๆอ่ะ
อ่ะไป
รอบนี้สุดยอดครับ
อ่ะ
อืมพออีว่า
แจ่วกับเผ็ดครับ ใส่กะปิแซ่บแซ่บ
น้ำพริกอร่อยน้ำพริกอร่อย
ตุ้ย
คนสูตรไปไหน
อือหือ
เออเรามียาแก้ท้องเสียไหมพี่แมว
มีของหนูอ่ะ
อ่ะลองมั้งครับ
จาดโอ้บทเพราะสองหน่วยนี่
โบกยังไงครับโบกยังไง
อ่ะกว้าง
อามนัว
โอ้โห
เข็ดฟัน
นี่แหละเวลาเบรกเนาะ
เจ้าอย่าไปจุ่มอีกเลยเพราะอย่าว่า <laughs> ที่เจ้าคงไป
บอกไม่คลิปนึกว่าเป็นแอปเปิ้ลนะ
บอกแล้ว
เปิ้ลเปิ้ล
เอาพอละ
เปิ้ลเปรี้ยว
ครับ
ไปปิดคลิป ไปจะได้กิน
เอากินล้ากินหน่อยเปิด
ไม่
เอา
ก็กินอยู่
พี่ย่านปวดท้องเดี๋ยวไปตลาด
อืม
กินปลาร้าไม่ค่อยได้
อืมแพ้เนาะ
หาย
มันแพ้มันแพ้ อืม
นั่งดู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 
อืม
เผ็ดอีหลี
โอ้ถ้าของเปรี้ยวนี่ไม่
ร้อยเลย
อืม
ละมุนในปาก
อ่า
ตาส้มตาหวาน
ละมุนละไม
แค่ท้องบ่ดี เว้ยเท่านั้น หาเกี่ยวกับบ้านเด้อพาไปตลาดอ่ะ
โอ้ของเปรี้ยวนี่เอาแต่ไม่ได้เขาจะไหน
ตัวใหญ่แน่
พกยาไป
ไปตลาดอยู่
ห้ามเกี่ยวกับบ้านห้ามง้อแง
พอแล้วว่าเมา
โอกล้ากินเลย
อ่ะเอาจบคลิปนอนกันเนาะ
จบคลิป
อ่ะคลิปนี้ก็ถ้าใครหิวก็ไปทำกินเอาเองด้วยครับเด้อ <laughs> อะไรก็ได้ที่มันส้มๆเปรี้ยวๆนะโอ้อร่อยดี
บ่มีบ่มีบักม่วงครับ
เออเนาะ
บดี
บ่มีบักม่วง
แดด
คือบ้านเฮากะได้กินแอปเปิลนี่แหละครับแท้
ใช่อันนี้แถมแถมมะม่วงเนาะ
ไปกินของ
อ่ะคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้หนึ่งเด้อ
คือน้ำลายคลิปนี้
เนี่ย
ไม่มีหรอก
นี่คลิปนี้ยั่วน้ำลายเลยอ่ะ
ครับ
อ่ะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละครับ สวัสดีครับ